มาแชร์สำหรับมือใหม่ที่หัดตั้งเป้าหมายนะครับ ฟังเข้าใจง่ายใน สาม นาที ด้วยการตั้งเป้าหมายแบบ SMART ครับ ใครที่ยังไม่เคยตั้งเป้าหมายแล้วได้ผลเลยลองดูอันนี้นะครับ S ย่อมาจาก specific นะครับ specific คือเราต้องเจาะจงไปเลย อย่างเช่น วันเนี้ยผมจะ ต้องการออกกำลังกายต้องการที่จะมีหุ่นดีแล้วกัน เป็นคนป่วยบ่อย ต้องการที่จะมีร่างกายที่แข็งแรง มีหุ่นที่ดี มีหุ่นที่เท่ smart แล้วก็ดูหล่อ มีซิกแพคอะไรอะไรเอ่ยอ่ะก็ว่าไป อันนี้คือความต้องการแรกของเรา เราต้องการอะไร ต้องให้ชัดเจนนะครับ อย่างที่สองก็คือ measurable ก็คือว่าต้องวัดผลได้ อย่างเช่น ผมน้ำหนักยกตัวอย่าง เจ็ดสิบสาม อยู่ ต้องการจะลดไปถึง หกสิบแปด หรือ หกสิบห้า หรือถ้าต้องการมีซิกแพคเราอาจจะดูเรื่อง fat เป็นหลักอ่า fat ในร่างกายต้องเหลือประมาณเท่าไหร่ เพราะถ้าไม่วัดผลเลยเนี่ย เราอาจจะเกิดความเลื่อนลอยได้ เกิดความรู้สึก bias หรือว่าความรู้สึกว่าเฮ้ย เอ้ย ฉันได้แล้วนะ ฉันโอเคแล้วนะ มันก็จะไม่มีตัวเลขซึ่งมาจับเราทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ไม่มีตัวยึดเกาะในทางที่มันเป็นเป้าหมายที่แท้จริง ต่อมาคือเอ่อ achievable achievable คือ คล้ายๆกับแผนในการทำอะว่าเฮ้ยในระหว่างทางที่ฉันจะลดน้ำหนักเท่านี้เหลือ fat เหลือเท่านี้ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง ใน ออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่วันสัปดาห์ละกี่นาทีแล้วกัน ออย่างเช่น cardio cardio สัปดาห์ละ สามร้อย นาทีอ่ะ weight training สัปดาห์ละ สามร้อย นาที คุมอาหารกินไม่เกินกี่แคลอรี่ อะไรก็ว่าไปเป็นแผนการที่จะแผนงานที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นไอการวัดผลได้และเป้าหมายของเราไปสู่ไปไปสู่ความสำเร็จนั่นเองครับ อย่างที่ สี่ คือต้องเอ่อ realistic ต้องมองตามความเป็นจริง อย่างเช่น อยู่ดีๆมาบอกว่าลดน้ำหนัก อ่าเจ็ดสิบสามเหลือ หกสิบห้า กิโล ภายใน หนึ่ง เดือน เราก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับอ่าเราก็ต้องอ่าวางแผนทั้งหมดตรงเนี้ยให้ให้ให้เหมาะสมกับความเป็นจริงว่าเอ้ยโดยระยะเวลาเนี่ย ทำแบบเนี้ยโดยค่าเฉลี่ยที่ คนอื่นเขาทำกันได้เนี่ยในหนึ่งเดือนเขาได้ประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นเราก็บอกว่าอ่ะเราจะลดนะ เดือนหนึ่งหนึ่งกิโลหรือเดือนหนึ่งสองกิโลอะไรก็ว่าไป จากนั้นข้อสุดท้ายเป็นตัวของเรื่องของ timeline เขาเรียก time bound นะครับ ก็คือว่ามีกรอบเวลาชัดเจนว่าจาก เจ็ดสิบสาม ถึง หกสิบห้า แปด กิโลเนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ อย่างเช่น หนึ่ง ปี ครึ่งปี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าหลักการ SMART เนี่ยเราจำไว้เลย SMART ก็คือ S M A R T นะครับ แล้วก็เราไปใช้ในการตั้งเป้าหมายได้ จะทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำได้ง่ายขึ้น ก็แค่ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยเราวางแผนทั้งหมด ห้า อย่างนี้ เราก็ลองดูว่าของเราเนี่ย มีครบทุกข้อหรือยังนะฮะเป็นการตรวจเช็คว่าเป้าหมายของเราเนี่ยยากเกินไปไหมหรือง่ายเกินไปไหมแล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะทำคืออะไร ถ้าเราสามารถตอบได้ครบ ห้า ข้อนี้ เชื่อว่าเป้าหมายจะสำเร็จได้โดยง่ายครับ ลองไปทำดูครับ บ๊ายบาย